306 ล้านชิบะถูกเผาใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอีก 500 ล้านจะหายไปในวันนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญชิบะวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนวัยรุ่นคริปโตทุกคนนะครับ สบายดีพี่น้องที่รับชมอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่ารายการของเราเป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารบนโลกคริปโต ทุกข่าวสารคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่นักเทรดคริปโตทุกท่านต้องวิเคราะห์เอากันเอง และรายการของเราเป็นชุมชนนักเทรดที่เปิดให้แลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นกันได้แบบเสรี 306.1 ล้านชิบะหายไป Bigger Entertainment เผา 240 ล้านชิบะสัญญาว่าสัปดาห์นี้ 1,000 ล้านจะถูกเผา จำนวนผู้ถือชิบะทะยานสู่จุดสูงสุดใหม่ เนื้อหาสำคัญสำหรับวันนี้ Bigger Entertainment เผา 240 ล้านชิบะ สัญญาว่าสัปดาห์นี้ 1,000 ล้านจะถูกเผา จาก 306.1 ล้านรายการดังกล่าวซึ่งถูกล็อกไว้ในกระเป๋าเงินที่ตายแล้วอย่างถาวร ส่วนที่ใหญ่ที่สุดถูกย้ายไปยังหนึ่งในที่อยู่เหล่านี้ โดยค่ายเพลงคริปโต Bigger Entertainment และ CEO สตีเวน คูเปอร์ ในช่วงปาร์ตี้เผาไหม้ตามกำหนดการที่เกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์ พวกเขาทำลายโทเค็นทั้งหมด 240 ล้านโทเค็นในระหว่างการสตรีม YouTube สด ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ก่อนงานเลี้ยงคูเปอร์ได้ทวิตเตอร์เพื่อประกาศว่าโทเค็น shiba inu เกือบ 1,000 ล้านโทเค็นถูกเผาโดยรวมในสัปดาห์นี้ Bigger Entertainment ทำลาย 240.1 ล้านและวันนี้เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ แพลตฟอร์มเกม @317K จะเผาไหม้ประมาณ 500 ล้านชิบะ ผ่านหนึ่งในเกมมือถือนอกเหนือจากความคิดเริ่มการเผาไหม้เหรียญชิบะอื่นๆ คูเปอร์สันนิษฐานว่าเกือบ 1,000 ล้านชิบะอาจถูกเผาในสัปดาห์นี้ และกระตุ้นให้ชุมชนมุ่งมั่นที่จะให้มันถึง 2,000 ล้านในสัปดาห์หน้า และในช่วงเวลาต่อมาบัญชี 317T ได้ทวิตจำนวนชิบะทั้งหมดที่จะเผาในวันนี้ น้อยกว่าเล็กน้อยโดยเผาไปที่ 415 ล้านชิบะ จำนวนผู้ถือครองชิบะทะยานทำจุดสูงสุดใหม่จากข้อมูลของเวลสาย ได้ประกาศว่าชุมชนชิบะได้ขยายตัวและตอนนี้จำนวนที่อยู่โดยรวมที่ถือ shiba Inu ได้มาถึงจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่ 1,175,078 ราย โดยรวมแล้ววาฬอีธีเรียม 1,000 อันดับแรกกำลังถือครองโทเค็น shiba Inu รวมกันอยู่ที่ 54 ล้านล้านโทเค็น มูลค่า 1.6 พันล้านดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ